เป็นฝันที่แปลกมากก็คือ อยู่ดีๆกูก็คือเหมือนวันนั้นอ่ะ มันเป็น situation คือ วันที่กูไปสอบครั้งสุดท้ายและตอน แล้วแบบตอนเช้าอ่ะก็สอบบอสไง แล้วก็เป็นสอบวิชาเดียวไง หมายถึงของภาคเช้าอ่ะ ก็ออกมาใช่ไหมแบบสอบเสร็จแล้วก็รีบออกมาคนแรกเลย แล้วก็ไป นั่งพักนอนเล่นเดินเล่นอยู่ตรงสนามกีฬา ทีเนี้ยมันก็เหมือนเล่นเลยเถิดอะพักไป ถึงบางทีก็เที่ยงกว่าแล้วก็เลย ที่จะขึ้นไป สอบใช่ไหม แต่ว่ามันเหมือนไม่ทันไงคือเพราะอยู่ดีอะ ทางที่ขึ้นไปอะบันไดมันแปลกๆเว้ยมันไม่เหมือนแบบเมื่อก่อนไงเข้าใจปะ แล้วในหัวกูคือแบบไม่มีความคิดในหัวกูเลยอะ คือทุกๆฝันนะมันจะมีความคิดแบบ อ่ะให้ความคิดเราว่าเอ้ยโลกนี้เป็นอย่างนี้นะนี่คืออย่างนี้นะโรงเรียนนี้เป็นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแต่ วันนี้บอกกูเลยว่าโรงเรียนสาธิตมันเปลี่ยนแปลงเงี้ย คือพอบันไดอ่ะมันแบบมันขึ้นไปชั้นหนึ่งแล้วมันก็เปลี่ยนไปเว้ย มันไม่เหมือนชั้นที่เคยรู้จักอะ แล้วแบบพอขึ้นไปเรื่อยๆมันก็เริ่มเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางแบบ งงไปหมดอะ แล้วกูก็เหวอแบบเหวอมากอะแบบกลัวใช่ไหมแกคิดว่าเอ้ยจะโดดตึกดีไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบถ้าไปฝันจะได้ตื่นมาแล้วก็หายใช่ไหม แต่แบบ จะอยู่ดีแบบคือตอนนั้นกูกำลังคิดอยู่แล้วก็เข้าไปในห้องหนึ่ง คือมันก็เปิดโล่งแหละ คือต้องบอกก่อนคือตัวบันคือสิ่งที่แปลกไปคือตั้งห้องในบันไดเว้ย บันไดมันไม่ได้เป็นแบบ ทางตรงหรือแบบคือมันซับซ้อนมากเว้ย อยู่ดีก็มีบันไดข้างหลังบันไดข้างหน้าบันไดซ่อนโอ้โหเยอะไปหมด น่ากลัว อยู่ดีก็มีใครพูดขึ้นมาว่าแบบมันบอกว่าเอ้ยกูเนี่ยเป็นคนที่หาทางออกให้คุณได้นะอะไรเงี้ย แล้วเขาบอกตัวชื่อมิสเตอร์แบรด คือตอนแรกกูว่าเขาพูดอังกฤษกับกูก็แบบ Can I call you Mister อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินไปเดินแบบเดินนำหน้ากูไป แล้วก็มีผู้หญิงเหมือนผู้หญิงในเรื่องหมอแบ็คแจ็คอะเป็นผู้หญิงแบบ เป็นแบบตัวแบบเด็กอนุบาลอะแล้วพูดขึ้นมาประมาณว่า เนี่ยฉันจะพาไปหามิสเตอร์แบดนะอะไรอย่างเงี้ย คือคนที่บอกชื่อมิสเตอร์แบดอะคือเด็กผู้หญิงคนนี้แล้วกูไม่เป็นเด็กผู้หญิงคนนี้ด้วย กูก็มองไปรอบๆว่าเอ้ยมันคงไม่มีอะไรแยกตรงนี้แหละแต่คือห้องมันเปลี่ยนได้หมดเลยเว้ย เหมือนตอนนั้นเป็นชั้นที่3ชั้น4มั้ง ชั้นที่2ชั้นที่3แล้วกูก็ไปหามิสเตอร์แบดซึ่งมิสเตอร์แบดอะมันคือเป็นหมา งงไหม คือเหมือนเป็นตัวการ์ตูนหมาแล้วแบบ คือภายในห้องอะแล้วก็ ในฝันกูตอนนั้นน่ะคือ ภาพอะมันเหมือนแบบ backroom อะเหมือนกูติดอยู่ backroom อะไอ้เหี้ย อันนี้คือเรื่องจริงนะ มันก็ติดอยู่ในคือในฝันกูเป็นอย่างนั้นเลยมันกูติดอยู่ใน backroom แล้วแบบ หาทางออกไม่ได้ไอ้เหี้ย มันแบบ คือมันไม่ได้เป็นภาพที่แบบชัดอะเหมือนแบบถ่ายด้วยกล้องแบบกล้องสมัยก่อนสัก10-20 ปีที่แล้วอะ เช่นมีแบบ เวลาถ่ายก็จะมีแบบ สีแดงโผล่มาเป็นแบบสัญญาณอะไรอย่างเงี้ย และภาพจะแบบสั่นไปมาไม่ทงไม่ชัดมันจะ ทึมๆคึมๆอะ อะไรแบบว่าเหมือนกล้องแบบกล้องเด็กเอ้ย กล้องฟิล์มไม่ใช่กล้องฟิล์มนี่มันคือเหมือนแบบ ดิจิตอลยุคแรกๆอะมันเป็นอย่างนั้นเลยเว้ย มิสเตอร์บัสก็บอกเอ้ยตามลงมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะลงไปคือมันจะลงไปแบบ ลงตึกใหม่นี่แหละแล้วหอบอะไรไปไม่รู้เหมือนเป็นเอกสารประกอบวิชาการกูก็แบบ แล้วก็พูดประมาณว่าแบบ เอ้ย if เหมือนพูดประมาณนี้นะ if this happen again อะ what could I can do how to figure out อะไรประมาณนั้นแบบจะทำยังจะแก้ไขไงดี มิสเตอร์แบทก็บอกกูว่า just watch คือแบบเหมือนอะไรก็ไม่รู้ของแกเว้ยแล้วก็ทำท่าเหมือนจะทำท่าแบบส่ายหน้า ตอนเดินจากไปนะ แล้ว คือพูดออกมาทิ้งท้ายว่าแบบ just watch ก็คือเหมือนแบบ นาฬิกาหรอหรือให้กูดูอะไรคือกูไม่รู้ แล้วกูก็แบบชิบหายแล้วจะไปสอบนี่หว่าแล้วพอดูทีไอ้เหี้ยนี่บ่าย 3นี่หว่า จะ4 โมงแล้ว แล้วก็แบบ คือก็รีบขึ้นไปอะแล้วพอรีบขึ้นไปคืออย่างน้อยก็แบบขอให้รีบขึ้นไปเอากระเป๋าก่อนอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้เหี้ยคืออยู่ดีๆ ห้องแม่งก็กลายเป็นแบบตึกก็กลายเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วเว้ยแต่ที่มันแปลกหน่อยคือตึกที่มีคนอยู่ แล้วก็เหมือนแบบเป็นตึกที่ทำใหม่หมดเลยแล้วก็มีบันแล้วก็บันไดที่แบบบันไดเดิมก็แบบซ่อนไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่กูเห็นไง แล้วก็ไม่รู้ว่า บันไดนั้นจะพากูไปไหนไง แล้วแต่กูก็เลยเดินไปเรื่อยๆแล้วกูก็เห็นเด็กแบบ เด็กคือมาเป็นแบบคือเหมือนเขาบรรลุซ่อมแซมตึกอะแล้วก็เป็นตึก อนุบาลแบบเป็นตึกกับครูอยู่อะไรเงี้ย เขาไม่ได้มองกูหรอกกูก็ คือต้องรีบหาทางออกอีกแล้วอะแล้วกูตื่นขึ้นมา เชื่อไหมคือฝันที่แปลกมากไอ้สัตว์โอ้ฝันแปลกใช่ไหม ฝันแปลกจริงไอ้เหี้ยฝันแปลกสัตว์